มาดูเรื่องราวโควิด -19 กันบ้างนะครับ คุณไนท์ ธนสรครับ เลิศลาภวรางกูรนะครับ หัวเรือใหญ่ของ Endu Entertainment เนี่ยนะครับ มีการออกมาเปิดเผยครับว่าตนเองเนี่ยติดโควิด -19 ครับ แต่ไม่ใช่ติดธรรมดาครับ เพราะว่าอาการเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างทรุดหนักมากทีเดียวนะครับ คุณไนท์บอกว่าตนเองเนี่ยปอดทะลุเลยครับ เกือบเสียชีวิต ต้องพักรักษาตัวถึง 45 วันครับ ยอมรับว่าอาการเนี่ยหนักมากนะครับ หนักกว่าคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลในตอนนั้นที่พักรักษาตัว เพราะว่าคุณไนท์เนี่ยถึงขั้นปอดทะลุ และคุณไนท์ยังเชื่อว่าตนเองเนี่ย ติดโควิดจากการโดนฝนด้วยนะครับเนี่ยครับคุณไนท์ ธนสรเลิศลาภวรางกูรหัวเรือใหญ่ของ Endu Entertainment นะครับติดโควิด -19 อาการหนักครับคุณไนท์เนี่ยบอกเลยครับว่าตนเองเนี่ยปอดทะลุเกือบเสียชีวิตต้องพักรักษาตัวอยู่ 45 วันด้วยกันนะครับเจ้าตัวเนี่ยเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณไนท์เนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับพักรักษาตัว 45 วัน อาการเนี่ยหนักมากครับหนักกว่าคุณณวัฒน์ เพราะว่าตนเองเนี่ยเชื้อลงปอดจนถึงขั้นปอดเนี่ยทะลุเลยนะครับต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลาทุกวันนี้เนี่ยเวลานอนก็ต้องใช้ออกซิเจนช่วยเพราะว่ามันเนี่ยสามารถ ตายได้ทุกเวลาเลยครับทรมานมากช่วงนี้เนี่ยตนเองต้องเข้าไปโรงพยาบาลบ่อยตามที่คุณหมอนัดเพราะว่าเป็นโรคหลายอย่างนะครับที่ตามมาหลังจากที่หายป่วยจากโควิดต้องค่อยๆตรวจอาการตลอดค่อยๆบำบัดทีละจุด บอกเลยว่าคนที่กำลังจะตายหรือเกือบตายเพราะโควิดมันทรมานมากๆนี่นะครับคุณไนท์บอกว่าหายใจไม่ออกเหนื่อยมากกินไม่ได้ลิ้นก็ไม่มีรสชาติกลิ่นก็ไม่ได้หลงหลงลืมลืมเวียนหัว นอนก็ไม่หลับมันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยตอนนี้นี่นะครับ คำถามก็คือคุณไนท์ไปติดมาจากไหนนะครับคุณไนท์บอกว่าจากฝนแน่นอนจากฝนเลยคือโดนฝนแล้วก็ตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายอยู่บ้านเกือบ7วันจนอาการหนักหายใจไม่ออกปรึกษาคุณหมอที่สนิทคุณหมอบอกต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนจากนั้น จึงทราบว่าตนเองเนี่ยติดโควิดซึ่งก่อนหน้าเนี่ยตนเองก็เก็บตัวอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเพราะฉะนั้นจะไปติดโควิดจากที่ไหนได้หรือที่อื่นเป็นไปไม่ได้พอดีเกิดฝนตกตนเองเนี่ยออกไปนอกบ้านไปซื้อของกินนั่นแหละติดเลยติดจากฝนนี่แหละนี่คุณไนท์เชื่ออย่างนั้นนะครับเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยไหม คุณไนท์ก็บอกครับว่าเหมือนเกิดใหม่จริงๆเพราะว่าตอนนั้นคิดว่าตัวเองตายแล้วโทรไปลาทุกคนอาการหนักขนาดนี้เคยดูแต่ข่าวว่าคนติดโควิดเชื้อลงปอดอาการมันแย่มันหนักเราก็ไม่รู้เลยขนาดตัวเองไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้ายังคิดว่าอาการหนักยังไงและไม่คิดว่าโดนกับตัวเองจะทรมานและหนักขนาดนี้ หมดค่ารักษาไปเท่าไหร่คุณไนท์บอกครับว่าสำหรับตัวเองเนี่ยก็ถือว่าเยอะทีมแพทย์เนี่ยเก่งดูแลดีมากชื่นชมจริงๆทั้งยารักษาตอนนั้นก็หายากแต่ทางโรงพยาบาลก็หามาให้ตนเองเนี่ยจนได้ ถ้าไม่รวยเนี่ยบางคนบอกถ้าไม่รวยคงตายไปแล้วจริงไหมคุณไนท์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่รวยขนาดนั้นโลกนี้มันไม่เลือกคนรวยคนจนมันสามารถเป็นได้ทุกคนขนาดตนเองดูแลตัวเองดีมากๆยังติดเลยดังนั้นเนี่ยฝากถึงทุกคนให้ระมัดระวังตัวกันให้มากๆบอกเลยว่าทรมานมากๆในเวลาที่เป็นและหลังจากหายโควิดอาการต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า6เดือนถึง2ปีแน่นอน คุณไนท์เนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยถึงขั้นปลงกับชีวิตเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ติดเนี่ยก็อย่างที่คุณไนท์บอกว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่รอดแน่ปลงเลยครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย อาการยังไม่ดีขึ้นเพียงว่าตอนนี้เนี่ยหมอแต่ตอนนี้เนี่ยหมอก็บอกว่าสามารถไปทำงานได้แล้วแต่ว่าห้ามหนักนะครับห้ามทำงานหนักเพราะว่าโควิดเชื้อมันตายแต่อาการของปอดนะครับต้องค่อยๆรักษากันไปขนาดพูดเนี่ยยังเหนื่อยตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ปลงกับชีวิตมากอยากบวชเลยด้วยซ้ำรักโลภโกรธหลงหายไปหมดเงินทองตัวเองเนี่ยมองว่านอกกายแล้วตอนนี้เนี่ยอยากทำบุญเยอะๆอยากทำความดีอยากช่วยเหลือคนอยากช่วยคนที่มันกำลังเดือดร้อนนะครับอยากช่วยคนที่มีผลกระทบจากโควิดและคนที่ติดโควิดเท่าที่จะช่วยได้นี่นะครับเป็นการออกมาเปิดเผยแล้วก็เล่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณไนท์ธนสรเลิศลาภวรางกูลนะครับ หัวเรือใหญ่ของ Indu Entertainment ที่ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยติดโควิด -19 และอาการ เกือบเอาชีวิตไม่รอดมานะครับก็ถือว่ายังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องนะครับสำหรับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ